สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวเรือ คลองแสนแสบที่ว่าเชื่อมต่อไป เพชรบุรีหรือว่า ประตูน้ำนั่นเองครับ ถ้าเชื่อมต่อได้ก็ ค่าเรือประมาณ19หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะชุดสายนะ ซึ่งเราก็เดินมาได้ที่หลังวัดศรีบุญเรืองหลังท่าเรือวัดศรีบุญเรืองแล้วก็ สามารถ เชื่อมต่อ นั่งเรือไปประตูน้ำแล้วก็ ไป ผ่านฟ้าลีลาศได้นะฮะ แค่ว่าขึ้นด้านหน้าฮะที่ว่าตรงนี้นะครับ วันนี้น้ำขึ้นสูงครับผมเพราะว่า ไม่สามารถให้ทุกคนรู้ว่าน้ำขึ้นสูงนะ ต้องขออภัยนะครับทุกคน โอ้โหมีน้องหมาด้วย แล้วก็ เดินมาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเรือคลองแสนแสบเนาะ ถ้าอยากเห็นก็ไปดูเรือคลองแสนแสบกันได้เลยครับไปเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า
อันนี้ของน้องพอไปเอา
ไม่รู้เดี๋ยวเราขอไปมองกันก่อน ซึ่งสามารถจะเชื่อมต่อนั่งเรือคลองแสนแสบไป ประตูน้ำหรือว่าผ่านฟ้าดีลาดได้นะฮะ คุณสามารถเดินทางมาทางนี้ได้เลยฮะคุณสามารถเดินข้างหลังมาแล้วก็ จะเจอปุ๊บ ก็จะเจอตรงนี้นะครับ ที่ว่ามันเป็น เชื่อมต่อนั่งเรือไปประตูน้ำ ผ่านฟ้าดีลาดนั่นเองฮะ ถ้าคุณจะเจอคุณก็ถาม คนแถวนี้ได้ครับว่า ไปผ่านฟ้าดีลาดต้องไปยังไง ถ้าไปยังไงก็ต้อง ดูกันได้ฮะผม อันนี้ก็จะเป็นเรือคลองแสนแสบครับ พาเพื่อนผู้ชมมาดูครับ พาท่านผู้ชมมาดูว่า จะมีเรือคลองแสนแสบวิ่งไปไหนบ้างนะฮะวิ่งไปประตูน้ำ ถึงผ่านฟ้าดีลาดนั่นเอง ถ้ารู้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นเรือที่ว่าทาง77ท่านสามารถนั่งเรือที่นี่ไปประตูน้ำผ่านฟ้าดีลาดได้ฮะ เนี่ยครับจะมีเรืออย่างเงี้ยผม ถ้าคุณมานั่งเรืออย่างนี้คุณก็เจอเองครับนี่
กระจายตามเราหรือว่าตามเรา
ถ้าคุณมาตรงนี้คุณก็เจอเองนะครับที่ว่าเป็นเรือคลองแสนแสบฮะ คุณมาคุณก็เจอเองฮะ มันจะมี ป้ายเขียนว่า วัดศรีบุญเรืองนั่นเองครับ คือสายแรกนั่นแหละ ท่านสามารถมาจากฝั่งนู้นก็ได้ครับเดินทางมาทางนู้นแล้วก็ ข้ามคลองมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นเรือตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมถ่ายวันที่3ครับ3 ตุลาคม 2563ครับ ท่านสามารถเดินมาทางนี้ได้เลยครับแล้วก็ข้ามคลองแสนแสบมา แล้วก็จะเจอเรือคลองแสนแสบตรงนี้ครับไปประตูน้ำผ่านฟ้าดีราชครับผม คือว่าเรือลำนี้ต้องซื้อตั๋วในเรือนะฮะ น้ำระดับมันสูงนะครับระดับสูงนะครับ ถ้าท่านมาท่านก็จะเจอเรือคลองแสนแสบเองครับ เป็น ที่นิยมให้ทุกคนนั่งเรือไปวัดศรีบุญเรืองจากประตูน้ำนะฮะ
มาแล้วบ่มาแล้วบ่ป๊อบ อากี้มาแล้วบ่
เธอ
ว่าไงจ๊ะ
ถ้าจะไปประตูน้ำน่ะค่าเรือกี่บาท
ก็18 บาทไหนเธอเป็นคนไกด์ทำไม
ใช่ก็ 18 บาทไงทุกคนผมจะได้บอกทุกคนในช่อง YouTube ไง ใช่ค่าเรือ18 บาทครับผม ถ้าจะไปประตูน้ำผ่านฟ้าดีราชก็18 บาทครับ สุดสายครับ18 บาท ประตูน้ำสุดสาย18 บาทครับผม สนใจนะครับถ้าใครสนใจก็มานั่งเรือที่นี่ได้เลยครับรับรอง18 บาททุกสาย ไปผ่านฟ้าดีราชนะ ทุกผ่านฟ้าดีราชประตูน้ำนะครับ รับรองฮะมากันได้เลยครับผม <laughs> ท่านเดินมาท่านก็จะเจอท่าเรือคลองแสนแสบตรงนี้นะฮะ และท่านก็จะเจอเองนะครับหรือว่าจะไปเพชรบุรีอะไรก็ได้นะฮะ เรือแบบนี้เขา ไม่วิ่งแล้วนะครับ คือไม่วิ่งแล้ว ถ่ายทุกคนเห็นนะครับเรือแบบว่า ผู้โดยสารเขาก็จะมาอย่างนี้นะฮะจากประตูน้ำวัดศรีบุญเรืองครับสุดสายแล้ว นะทุกคนนะ ตรงนี้เป็นร้านตัดผมครับที่ว่าเข้ามาได้เลยครับนี่คือร้านตัดผมครับ ร้านชื่อดังวัดศรีบุญเรืองครับ นะครับ เรือ ท่านสามารถมานั่งเรือที่นี่คลองแสนแสบ หรือว่า สอบถาม เรือคลองแสนแสบ หรือว่าท่านจะมานั่งเรืออย่างนี้ไปผ่านฟ้าลีลาศได้เลยครับ18 บาท ทุกสายอะ สำหรับที่นี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของคุณรู้ทุกอย่างในคลองแสนแสบนะครับ อย่าลืมกดด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดนะครับ ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ